สวัสดีครับทุกคน อันนี้เป็นช่องทางการสนับสนุนของเพจผู้แปลนะครับ ถ้าใครจะอ่านก่อนก็อ่านได้ที่เพจแปลมังงะ by I am the one นะครับ คนเดียวพกดาบ3อัน สุดยอดจริงเลย
葵花点穴手。
เขาแข็งแกร่งมาก ข้าไม่มีวันเอาชนะเขาได้เลย แต่ข้าจะไม่ให้เขาผ่านไปง่ายๆหรอก
เจ้าฟื้นตัวไวดีนี่ หรือว่า เป็นผู้ตรัสรู้งั้นเหรอ มันคือสิ่งที่ผู้แข็งแกร่งได้รู้ซึ้งถึงธรรมชาติและทุกสรรพสิ่ง มีแต่ผู้ที่มีพรสวรรค์และความสามารถเท่านั้นถึงจะมีได้ เป็นพลังการต่อสู้ที่หลากหลายและแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แล้วยังไงล่ะ ยังไงมดก็ยังเป็นมดอยู่วันยังค่ำ
พลังของเขาช่างมากมายจริงๆ เขาแข็งแกร่งเกินไป
ถึงมดจะเยอะเพียงใดก็มิอาจเทียบกับช้างได้ เขาคงยื้อไว้ได้ไม่นาน ข้าจำเป็นจะต้องหนีลงทะเลแล้วสินะ เพราะน่าจะเป็นทางรอดที่ดีที่สุด ร่องรอยหายไปที่ตรงนี้ ดำน้ำหนีลงทะเลไปแล้วสินะ แต่จะไปได้ไกลสักเท่าไรกันเชียว ข้าจะแสดงความแข็งแกร่งที่ได้อันดับหนึ่งของสีเหลืองให้ดู คิดว่าจะรอดไปง่ายๆเหรอ ชิมพลังขึ้นดาบของข้าหน่อยเป็นไง อ๋อเขาสามารถฟันฝ่าพื้นน้ำมาโดนข้าได้เลยงั้นเหรอ แม้ว่าจะอยู่ในน้ำก็ไม่รอดสินะ มีศพลอยน้ำมาล่ะ ดูสิ
ข้าได้รับการช่วยเหลือจากใครกัน
ร่างกายยังอุ่นอยู่ยังไม่ตายนี่
โอ้ สภาพนี้มันรู้สึกเหมือน เพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่โชคดีจริงๆ
เรามาทำกับนางกันดีกว่า อะไรกันเนี่ย ข้าถูกช่วยโดยคนพวกนี้งั้นเหรอเนี่ย ถอดเสื้อผ้าเธอออกให้พี่ดูบาดแผลหน่อยสิจ๊ะ ขอจิ้มหน่อยเป็นไง แย่ละ ข้าเจอพวกโรคจิตงั้นเหรอเนี่ย ต้องหนี ต้องหนีตอนนี้ข้าไม่มีพลังในร่างเลย เดี๋ยวนี้ แม่งรังแกคนพิการได้ ช่างน่าละอายจริงๆประมุขเช่นข้าเกือบถูกชายสามคนทำไปแล้ว แต่ทำไมผู้ชายเมืองนี้ถึงมองข้าแบบนี้ล่ะ ข้ามาอยู่ที่หมู่บ้านที่วิปริตงั้นเหรอ นี่ใช่กระจกแน่เหรอ ฮะ นะนี่มันข้านี่ มีหน้าอกด้วย แต่ข้าก็รู้สึกนุ่มๆที่หน้าอกจริงๆ นั่นล่ะ แสดงว่า ฮะ แม้ว่าตอนนี้รูปร่างข้าจะเป็นสาวน้อย แต่ตราบใดที่มีของวิเศษอยู่แล้วก็ ไม่มี ใครกันขโมยของข้า ไม่นะ มันไม่อยู่แล้วจะทำยังไงดีล่ะ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน ไตรเทพน่าจะรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น ไตรเทพ บอกข้ามาเดี๋ยวนี้นะว่าใครขโมยมันไป เร็วๆ ตอบข้ามา เจ้าต้องรู้แน่ๆว่าใครเป็นคนทำ คำเตือน ถ้าต้องการใช้ไตรเทพจะต้องใช้พลังเพื่อค้นหา พลังที่จะต้องใช้นั้นในเพศชายจะฟื้นพลังมาเองได้ แต่พลังงานของคุณหมดเพราะการอัปเดตระบบไตรเทพ คุณเลยต้องกลายเป็นผู้หญิงไป ไอ้พลังบ้าเอ้ย รีบๆบอกการกลับมาเป็นชายของข้า ข้าอยากกลับไปเป็นชายเต็มแก่แล้ว ต้องหาผู้ชายและดูดซับพลังของพวกเขา ต้องดูดพลังจากชายหลายคนเพื่อกลับไปเป็นชายอีกครั้ง อ๋อ มีทางอื่นอีกไหมที่จะไม่เสียสละตัวเองน่ะ ต้องฟื้นพลังแบบเงียบๆ 38 ปีเพื่อกลับไปเป็นชาย ตอนนี้ร่างกายข้ากลายเป็นหญิง และการบ่มเพาะของข้าก่อนหน้านี้ก็หายไปแล้ว ข้าก็หิวมากด้วย และอยากมีชีวิตรอด การประกวดราชินีฤดูใบไม้ผลิเปิดรับสมัครแล้ว การประกวดราชินีฤดูใบไม้ผลิกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว สาวๆที่เชื่อมั่นในความสามารถของตนเองสามารถมาสมัครประกวดได้เลย ใครที่สมัครเข้าการประกวดเราจะมีที่พักและอาหารให้ฟรี อาหารและที่พัก ดูเหมือนว่าถึงเวลากินข้าวฟรีแล้วสินะ